อ่าคำถามแรกมาจาก อี พี ที่ห้าสิบหกนะครับ ถามว่า เออไอคลิปตัวเนี่ยนะครับ นักลงทุนเต็มเวลาวันๆทำอะไรบ้างถามว่า
โอเค
เอออาจารย์ประภาสเคยมั่นใจในหุ้นตัวใดมากๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ใช่อย่างที่คิดไหมครับ
อืม
อืมคำถาม
เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ครับ
ถามว่าเคยมีไหม ก็มีนะ ก็มีนะครับ คือพี่ว่านะครับ มันก็เวลาที่เราวิเคราะห์เชิงคุณภาพของธุรกิจเนี่ยนะครับ เอ่อประเด็นเนี่ย
มั่นมั่นใจแล้วแบบซื้อไปด้วยปะซื้อไปด้วยปะ
ซื้อสิ ซื้อสิ ซื้อเลย ซื้อเลย มั่นใจก็ต้องซื้อสิ
อ่าโอเค <laughs> ครับเออจริง
เอ่อ จะบอกว่า เอ่อ การประเมินคุณภาพธุรกิจเนี่ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ของพี่ปะ
ใช่ใช่
เอ่อ โอเค โทษที โทษที
สดจริงๆไม่เป็นไร
สดจริงๆ สดสดบทไม่มีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็
ครับ
คือ เอ่อ ถ้าเรามา ในการที่เราจะวิเคราะห์คุณภาพธุรกิจเนี่ยนะครับ แน่นอนว่า เอ่อ เราเนี่ยจะวิเคราะห์นะครับ บนพื้นฐานของข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ
อืม
บนพื้นฐานของข้อมูลที่เราได้รับมา ทีนี้ ประเด็นก็คือเราต้องเข้าใจครับว่ามันไม่มีทางเลยนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้รับข้อมูลเนี่ยครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไป เป็นไปไม่ได้เลย คือเต็มที่เนี่ยเราก็ต้องพยายามหาข้อมูลเนี่ยมา มาเพิ่มเนี่ยเพื่อ เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจอ่ะได้แม่นยำมากขึ้น ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับ แต่ไม่ แต่กันนั้นแล้วนะครับ ก็ยังจะมีพลาดอยู่ดีครับ เรื่องปกตินะครับ มันย่อมจะมี <coughs> บาง บางอะไรเดีย บางสถานการณ์นะครับ บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้สึกว่า อ้าว เฮ้ย อันนี้มันอยู่นอกเหนือจากที่เราอ่ะคิดไว้คาดการไว้ ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วพี่ก็คิดว่ามันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค ใน ในเคสนะครับ ที่ เอ่อ เคยเกิดขึ้นกับพี่เนี่ย <coughs> ขออนุญาตไม่พูดชื่อหุ้นละกันนะครับ
อืมอืม
เอ่อ ก็ <coughs> พี่อ่ะเคยวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้ ก็ ก็ไม่เร็วมาก <laughs> ปีหนึ่งเก้านะ ปีหนึ่งเก้าก่อน
ครับ
ก่อนโควิดนะครับ เอ่อ หุ้นตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่ชอบมากๆเลยนะครับ เขาก็ทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนี่แหละนะ เป็น บี ทู บี business นะครับ แล้วปรากฏว่าพี่ก็มันมีประเด็น มันมีปัจจัยข้อหนึ่งอ่ะที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ชื่อผู้ถือหุ้นก็ดีนะครับ ตัว เอ่อ ไม่ใช่ชื่อผู้ถือหุ้น แบบว่า เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว ชื่อผู้ ผู้อะไรนะ ชื่อประธานกรรมการชื่อ
กรรมการ
เออกรรมการ
อืม
ชื่อกรรมการบริษัทอะไรเงี้ย ที่แบบ เอ้ย นามสกุลแบบ เอ้ย นามสกุลนี้น่าจะแบบว่า น่าจะช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ย เอ่อมีความใช้
<chuckles>
connection ใช้อะไรพวกนี้ใช่ไหม ทำให้บอกว่า เอ้ย ยอดขายเนี่ยมันค่อนข้าง stable ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ คร่าวๆ ก็รู้สึกว่า เอ้ย มั่นใจข้อนี้เนี่ย มั่นใจแบบ เขาเรียกว่าข้อ ข้อมูลตัวอื่นก็ได้มาหมดแล้วนะ แต่ข้อนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยคิดไปเอง นึกออกไหม
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเราคิดไปเองแหละนะครับว่า เฮ้ย ว่าเขาน่าจะได้ connection ที่ดี แล้วก็ปรากฏว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ห้าปีเนี่ย มันเป็นมันเป็นไปตามที่เราคิดเลยอ่ะ นึกออกไหมมันเป็นอย่างที่เราคิดเลยคือแบบว่าเฮ้ยลูกค้าแบบไม่มีใครหายไปไหนเลยนึกออกไหมอ่าอย่างเงี้ยคือลูกค้าต่อสัญญาหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ก็ใช่ดิถ้างั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม แสดงว่าใช่แน่เลย
ก็คือ
ต้องมาจาก connection เนี่ยแหละ เพราะมันเป็น
ใช่
มันเป็นธุรกิจที่มันเปลี่ยนกันได้อะ เปลี่ยน
ใช่ใช่
ลูกค้ากันได้เปลี่ยนผู้ให้บริการกันได้ไม่ยากนัก
ใช่ ใช่
อืม แต่เจ้านี้
ก็
สี่ห้า ปีไม่เคยหลุดเลย
ใช่ไม่เคยหลุดเลยอย่างเงี้ยครับ
เออก็เลยคิดว่าแน่นอนต้อง connection แหละ <chuckles> แล้วแล้วก็
ใช่ใช่ต้อง connection แหละ
นามสกุลนี้ก็เป็นกรรมการอยู่ อะ โอเค
เออถูกต้องนะครับนี้ปรากฏว่าก็นั่นแหละคือเราก็คิดไปเองอ่ะนะฮะบุ๊กพูดตรงๆเลยนะครับปรากฏว่า
ครับ
<coughs> ในปีหนึ่งเก้าเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ก็ลูกค้าเนี่ยก็ยกเลิกสัญญาหมายว่าความหมายคือไม่ต่ออ่ะไม่ต่อสัญญาประมาณนี้แล้วกันนะครับพอไม่ต่อสัญญาปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่ารายได้มันก็หดหายไปใช่ไหมครับนะแต่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็มันก็ผิดจากที่เราคิดไว้ไงนะครับ
อืม อืม
<coughs> ประมาณ
อืมแสดงว่า connection ไม่เกี่ยวแล้ว
ก็ก็อาจจะมีเกี่ยวแต่ว่าจะบอกว่าลูกค้าจะไม่หลุดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ไง
ครับ อ๋อ
อ่าทีนี้เราก็ต้องเผื่อแล้วไงคราวนี้ใช่ไหมคือตอนแรกเราไม่เผื่อไงเบิร์ตเราไม่ไม่คือเอาใหม่คือเผื่อแหละแต่ไม่ไม่เผื่อเยอะขนาดนี้เราเผื่อคือว่าเอ้ยน่าจะมีลูกค้าหลุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าในปีหนึ่งเก้าที่เกิดขึ้นคือลูกค้าหลุดไปหลายเจ้า
อืม อืม
หลายเจ้าใช้คำนี้เลยหลายเจ้าแล้วก็บอกว่าเอ่อมีเอ่อเขาเรียกว่านัยสำคัญเนี่ยกับตัวธุรกิจพอสมควรเลยนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละต้องประเมินใหม่แล้วก็ต้องให้ส่วนลดมากขึ้นถามว่าเรายังลงทุนอยู่ได้ไหมลงทุนได้นะลงทุนได้เพียงแต่ว่าเราต้องให้ส่วนลดมากขึ้นเท่านั้นเองเพื่อชดเชยความเสี่ยงที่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 เขามีอยู่อ่ะนึกออกใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ อืม ให้ส่วนลดหมายความว่าต้องไปซื้อให้มันถูกลงกว่า
ถูกลง
ราคาเหมาะสมเยอะ
ใช่
ๆ กว่านั้น
ใช่คือแสดงว่าราคาเหมาะสมมันไม่ใช่ราคานั้นน่ะครับ
อา โอเค
นึกออกใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืม แต่เรื่องอย่างงี้มันก็ไปถาม ไอ อาร์ อะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้ด้วยนะว่าแบบ
ใช่บางเรื่องมัน
เออ อย่างเรื่องอย่างเงี้ยมันแบบ
นั่นแหละ
มันหาคำตอบที่มันเป๊ะ ๆ ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ถูกต้องครับนั่นแหละก็เลย
อืม ครับ
มันก็เลยมโนไงพอมโนปุ๊บก็โดนเลย <laughs>
<chuckles>
ก็เป็นไปได้ครับเรื่องธรรมดาครับ
เออ ครับ
แต่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าเราเป็นนักลงทุนแนว วี ไอ เนี่ยจะบอกว่าโดยธรรมชาติเราเนี่ยเราไม่ค่อยขาดทุนหรอกนะแต่ถามเคสนี้เคสนี้พี่ขาดทุนนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าเอ่อโดย nature เราไม่ค่อยขาดทุนหรอกเหตุผลก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตอนที่เราซื้อเนี่ยอย่างที่เคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าเรามีกลยุทธ์ในการลงทุนเนาะเอ่อสามข้อเนาะหนึ่งคือเลือกหุ้นที่เรารู้จักดีใช่ไหมครับเราเลือกแล้วนะแต่ยังพลาดได้เห็นปะแต่มีเรามีข้อสองมาเกี่ยวข้องก็คือเราเนี่ยซื้อหุ้นตอนนี้มันถูกพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละจะเป็นอีกเป็นเกราะคุ้มกันเราอีกชั้นหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ไม่เจ็บตัวหนักใช่ไหมครับและข้อสามเนี่ยสำคัญกว่านั้นอีกก็คือการกระจายความเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าในปีหนึ่งเก้าเนี่ยพี่ก็มีหุ้นไม่ได้ไม่ใช่แค่ตัวเดียวไงมีหลายตัวนะแล้วตัวอื่นเนี่ยก็ทำ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับคือ
อืม
เอ่อกำไรค่อนข้างเยอะนะก็ทำให้ปีหนึ่งเก้าเนี่ยก็เรายังสามารถรักษาผลตอบแทนที่ที่เป็นบวกแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่นั่นเองครับ
อืม ปี หนึ่งเก้า พี่ก็ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แต่ก็จะมีบางตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะ
เออเพราะไอ้ตัวนั้น เอ่อ บางตัวได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางตัว
ใช่
เจ็ดสิบ
ก็ได้ไม่เยอะก็มีแต่ว่าบางตัวก็เนี่ยตัวนี้ขาดทุนเงี้ยครับ
เอ็ด ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณสิบสามครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ครับก็ไม่ได้เยอะมาก
อ่าอันนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกคำถามคือแบบ แล้วถ้ารู้ตัวคนขายเมื่อไหร่ พี่ภาคก็ขายเลย
รู้ตัวคนขาย
รู้ หมายถึงว่า เออ ผมอะพูดไปอย่างนั้นใช่ไหม คือรู้ตัวแล้วควรจะขายเมื่อไหร่
ใช่
<chuckles> รู้ตัวแล้วควรจะขายเมื่อไหร่
อ๋อโอเค
เออ
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราผิดพลาดเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
คีย์คือขายทันทีครับ ไม่รออะไรทั้งสิ้นขายทันทีครับเพราะหลายๆคนข้อนี้เป็นเป็นเป็นคำพูดที่ดีเหมือนกันเบิร์ตหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยชอบเสียดาย
อืม
ชอบเสียดาย
อืม
บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าผิดหมายว่าเรารู้ตัดสินใจผิดอะคิดผิดว่างั้นเถอะคิดผิดแล้วเนี่ยไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ถือเอาไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวรอให้มันกลับขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วค่อยแล้วค่อยขายอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วความคิดแบบนี้พี่ว่าเป็นความคิดที่
อืม
ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่า คือ มันอาจจะผิดผิด ถ้าสิ่งที่เราคิดผิดพลาดเนี่ยนะครับมันอาจจะผิดมากก็ได้ถ้าผิดมากเนี่ยมันแปลว่าหุ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับหลายๆคนชอบคิดว่าเดี๋ยวหุ้นต้องกลับไปที่เดิมไม่จริงนะ
อืม
ไม่จริงไม่จริงสุดๆเลยนะครับข้อเนี้ยโคตรไม่จริง
<chuckles>
คือ
ครับ
ไม่จำเป็นเลยอะนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้แปลว่าอนาคตต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่นะครับหุ้นมันลงมาแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกอันนี้ไม่จริงเสมอไปดังนั้นเนี่ยคือถ้าผิดแล้วเนี่ยต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยให้เร็วที่สุดเอ่อ cut loss แล้วก็แล้วก็ศึกษาใหม่ประเมินประเมินมูลค่ากันใหม่ว่าเอ้ยราคาที่เราคิดเนี่ยมันมันไม่ใช่แล้วมันต้องราคาไหนล่ะถึงว่าถึงถึงสามารถซื้อได้แล้วก็บอกเลยว่าตัวพี่เองเนี่ยก็มีกลับกลับเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้อีกนะกลับเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้อีกนะครับหลังจากที่เราประเมินเอ่อราคาใหม่ส่วนลดใหม่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ยัง
ครับ
ลงทุนได้โอเคเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนแรกเราไปเราไป ให้ value เขามากไปหน่อยเท่านั้นเองครับ
อืม ๆ ๆ แสดงว่ามันก็มีข้อดีอีกหลายอย่างที่ ที่พี่แบบ ฮะ เอ่อ ถึงไปลงมันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่คือสิ่งแวดล้อมเขาก็ดีคือมันก็ยังเป็นธุรกิจที่อ่ายังเล็กอยู่เขายังสามารถเติบโตได้นะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละว่า
อืม อืม
เออก็ต้องก็ต้องเออประเมินปัจจัยข้อนี้ไว้ด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเขาบอกว่าเอ้ยเขาก็มี turnover นะเว้ยไม่ใช่ว่าแบบว่าจะเก็บได้หมดอะไรก็ไม่ใช่ก็ก็ก็เผื่อไว้ไว้ส่วนหนึ่งประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืม ฟังดูเป็นแบบศิลปะมาก ๆ เลยครับ
ใช่ อืม
อา โอเค คำถามต่อมา